ขนมสัมปันนีเป็นขนมไทยโบราณที่มีมาตั้งแต่ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีท้าวทองกีบม้าเป็นผู้คิดค้นสูตรขนมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ArinFood Channel ก็จะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำขนมสัมปันนีกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ หัวกะทินะคะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะสำหรับสีผสมอาหารนะคะ วันนี้อลินก็จะใช้เป็นสีเหลืองมะนาวนะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ส่วนพิมพ์ทำขนมนะคะ ก็จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคน รูปดอกไม้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นพิมพ์ไม้แทนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทียนอบขนมนะคะ ก็จะนำมาใช้อบแป้งนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมควันเทียนค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำขนมสัมปันนีพร้อมๆกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ อลินก็จะนำแป้งมันสำปะหลังไปคั่วในกระทะจนกระทั่งแป้งสุกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะใช้ไฟอ่อนค่ะ อลินใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็จะเปิดไฟไว้ที่เบอร์ 3 ค่ะ ใช้เวลาคั่วแป้งจนกระทั่งเขาสุกนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่าแป้งเขาสุกแล้ว ก็ให้ดูที่เนื้อแป้งค่ะ เขาจะมีลักษณะเบาขึ้นไม่หนักๆเหมือนตอนที่เราคั่วตอนแรกๆนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เขาก็จะมีลักษณะละเอียดขึ้นแล้วก็เบาขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำเทียนอบขนมมาวางไว้ตรงกลางตัวแป้งค่ะ เราจะอบขนมประมาณ 10 นาทีนะคะ อบแป้งด้วยควันเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำแป้งมาเทใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ อลินก็จะนำหัวกะทิ2ถ้วยตวงนะคะ เทใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 2/3 ถ้วยตวงค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดไฟไปที่เบอร์ 3 ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องใจเย็นๆค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เวลาในการเคี่ยวกะทินะคะ นานมากๆค่ะ ประมาณ 45 นาทีนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกะทิเขามีลักษณะข้น คล้ายๆยางมะตูมค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะปิดไฟนะคะ ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะนำกะทิไปแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ แบ่งกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อลินก็จะนำสีผสมอาหารที่เตรียมไว้นะคะ หยดลงไปในกะทิค่ะ โดยอลินจะนำหลอดนะคะ ดูดน้ำธรรมดานี่นะคะ จุ่มลงไปในสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็หยดลงไปในกะทินะคะ ประมาณ1หยดค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบสีเข้มๆ ก็ให้ใส่เพิ่มเป็น2หยดก็ได้ค่ะ คนผสมให้สีเขาเป็นเนื้อเดียวกันกับกะทินะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ อลินก็จะนำแป้งมันที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ มาร่อนผ่านกระชอนตาถี่ค่ะ ร่อนแป้งใส่ลงไปในกะทิได้เลยนะคะ ค่อยๆร่อนไปทีละนิดนะคะ แล้วก็คนผสมแป้งกับกะทิให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ร่อนแป้งลงไปอีกค่ะ ทำสลับกันแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งกะทิมีลักษณะข้นหนืดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอลินจะทำให้ครบทั้ง3สีเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันค่ะในทุกๆสีนะคะ ร่อนแป้งไปทีละนิด แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ทำสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราใส่แป้งเยอะเกินไปนะคะ เมื่อตัวขนมเย็นขึ้นนะคะ เขาก็จะมีลักษณะแข็งค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อทรายนะคะ ทำให้เราอัดขนมใส่พิมพ์ซิลิโคนไม่ได้นะคะ เราจึงต้องค่อยๆใส่แป้งสลับกับการคนผสมไปเรื่อยๆค่ะ ขนมสัมปันนีหรือขนมสัมปนีเป็นขนมไทยโบราณนะคะ แล้วก็นิยมนำมาใช้ในพิธีงานแต่งงานค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เขาก็เชื่อกันว่าขนมสัมปันนีมีความหมายก็คืออันเป็นที่รัก เพราะว่าขนมที่ทานเข้าไปก็จะค่อยๆละลายในปาก ได้รับรู้สัมผัสถึงกลิ่นหอมและความหวาน ความคิดถึงและความห่วงใยค่ะ โดยในสมัยก่อนนะคะ ผู้หญิงมักจะทำเอาไว้ให้แก่ฝ่ายชาย ยามที่ต้องออกไปรบ เพื่อปกป้องบ้านเมืองเอาไว้กินระหว่างทาง ให้หายคิดถึงกันค่ะ ตัวขนมนะคะก็จะทำจากแป้งมันที่นำไปคั่วให้สุก แล้วก็อบด้วยควันเทียนให้มีกลิ่นหอม นวดผสมกับน้ำกะทิและน้ำตาลทราย เนื้อขนมจะละลายในปาก มีรสหวาน และมีกลิ่นหอมควันเทียนค่ะ ลักษณะของขนมจะมีรูปร่างคล้ายๆกับดอกไม้ มีสีสันสวยงาม ปัจจุบันนะคะมีขนมสัมปันนี2สูตรก็คือสูตรกรอบอร่อย และสูตรนุ่มละมุนลิ้นแบบไม่ต้องอบค่ะ แป้งที่ผสมได้ที่แล้วนะคะ เขาจะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ เมื่อแป้งเขาเย็นตัวขึ้นนะคะ เขาก็จะยังสามารถอัดใส่พิมพ์ขนมได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็จะนำขนมมาอัดใส่พิมพ์กันค่ะ อลินก็จะนำพิมพ์ซิลิโคนนะคะ มาทาแป้งนวลค่ะ แป้งนวลที่ใช้นะคะ ก็คือแป้งมันนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำส่วนผสมแต่ละสีนะคะ มาอัดใส่พิมพ์ค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้อลินใช้พิมพ์ซิลิโคนนะคะ เวลาแกะขนมออกจากพิมพ์ก็จะยากนิดนึงค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เป็นพิมพ์ไม้แทน ก็จะแกะง่ายแล้วก็สะดวกกว่าค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กินขนมสัมปันนีแล้วค่ะ รสชาตินะคะ ก็จะคล้ายๆกับขนมผิงนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับขนมอาลัวค่ะสูตรที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีรสหวานค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินหวานมากนะคะ ก็ให้ลดปริมาณน้ำตาลลงเหลือครึ่งถ้วยตวงก็พอค่ะ ขนมไทยตำรับท้าวทองกีบม้า เมื่อครั้งเข้ารับราชการในห้องเครื่องต้น กำกับเครื่องชาวพนักงานของหวานในพระราชวังนะคะ ก็ได้สร้างสรรค์ขนมหวานหลากหลายชนิด โดยได้ดัดแปลงมาจากตำรับอาหารโปรตุเกสให้เป็นขนมหวานของไทยค่ะ และขนมที่ท่านได้รังสรรค์ขึ้นนะคะ ก็จะมีทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ข้าวเหนียวสังขยา ทองพลุ ทองม้วน ขนมหม้อแกง ขนมผิง ขนมไข่เต่า ลูกชุบ เป็นต้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ คลิปนี้อลินก็จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีทำขนมเข่งง่ายๆค่ะ มะพร้าวที่ใช้นะคะ ก็จะใช้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ เราก็จะนำมะพร้าวนะคะ ไปเฉาะแยกน้ำมะพร้าวออกมาค่ะ ขูดเนื้อมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของแป้งกันค่ะ สำหรับแป้งที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ ปริมาณ 250 กรัมนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไป 120 กรัมค่ะ เนื้อมะพร้าว 300 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำมะพร้าวปริมาณ 180 ml ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้มือค่ะ กวนส่วนผสมนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายแล้วก็เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายและส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะก็จะข้นๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างที่พักแป้งไว้นะคะ อลินก็จะมาเตรียมในส่วนของถ้วยฟอยล์ค่ะ เราก็จะทาน้ำมันลงไปในถ้วยฟอยล์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำส่วนผสมแป้งที่พักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาหยอดใส่พิมพ์ถ้วยฟอยล์ค่ะ ก่อนที่เราจะนำส่วนผสมไปหยอดใส่พิมพ์นะคะ อลินก็จะใช้ช้อนกวนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ เราจะใส่ ตัวแป้งนะคะ เข้าไปให้พอดีพิมพ์ค่ะ หรือว่าน้อยกว่าพิมพ์ลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำมะพร้าวนะคะ มาตกแต่งที่หน้าขนมด้านบนอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่ตกแต่งหน้าขนมเสร็จแล้วนะคะ อลินก็จะนำไปใส่ซึ้งค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ อลินต้มน้ำรอไว้แล้วนะคะ โดยในระหว่างที่เรานึ่งก็จะใช้ไฟระหว่างไฟกลางกับไฟแรงนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งขนมประมาณ 20 นาทีค่ะ ว้าว ขนมเข่งของเราเสร็จแล้วนะคะ สูตรที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีรสหวานไม่มากค่ะ หวานกำลังดีเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ อลินก็ใช้ถ้วยฟอยล์แทนใบตองค่ะ ก็หาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำขนมเข่งขายในช่วงตรุษจีนนี้นะคะ ก็สามารถนำบรรจุภัณฑ์ถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ ไปใช้ได้ค่ะ มีฝาปิดด้วยนะคะ สะอาดแล้วก็น่าทานด้วยค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วนะคะ ถ้าเราใช้ใบตองก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ